สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการไล่นกพิราบนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะมีปัญหากับนกพิราบนะครับ ก็คือเราจะใช้แสงเลเซอร์แบบนี้นะครับ หรือจะเป็น ตามร้าน 20 บาทก็มีขายนะครับ นี่ครับเรามา ได้มานะครับ เราก็จะเอาไป ส่องไปที่นกพิราบครับ พอเขาเห็นแสงแล้วเขาก็จะบินหนีไปนะครับ ถ้าเขามาอีกเราก็สามารถใช้แสงนะครับ ยิงไปตรงนกพิราบนะครับ ทำให้เขาตื่นแล้วก็ บ่อยครั้ง เขาก็จะไม่มาเกาะนะครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ